สวัสดีครับ บ่าวหน่อย Channel ครับผม มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ยี่สิบเก้า เดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม วันนี้บ่าวหน่อย สิพาพี่น้องนะครับมาเบิง ควายบ้านๆนะครับ ราคาหนาคอกนะครับผม ติดตามบ่าวหน่อยไปเลยครับผม แม่ลูกอ่อนนะครับผม หน้าตานะครับ หน้าตานะครับ แข้งขาดีนะครับผม ขาถกขาถอนโมมี่นะครับ ความสูงอยู่หนึ่งร้อยสามสิบหกบวกนะครับ ความสูงหนึ่งร้อยสามสิบหกบวกนะครับ หางยาวลามนะครับผม ผมมีหางดอกนะครับผม เป็นควายบ้านๆนะครับควายบ้านๆนะครับผม ถุงเท้ามีนะครับถุงเท้าชัดเจนนะครับผม ตัวนี้จะเป็นลูกสาวนะครับตาแต้มแก้มจ้ำมีนะครับผม อายุอานามอยู่ที่ สามเดือนนิดๆนะครับ สามเดือนนิดๆนะครับ ตาแต้มมีนะครับอ่องคอมีนะครับถุงเท้าชัดเจนนะครับ เล็บสวยนะครับ แข้งขาสวยนะ ดูลำตัวครับผม หางเงาลามนะครับ ตัวนี้จะเป็นลูกสาวนะครับอายุอานามอยู่กับสามเดือนกว่าๆนะครับผม สามเดือนกว่านะครับ เกษตรกรท่านใดนะครับสนใจเอาไปพัฒนาสายพันธุ์ต่อกะติดต่อสอบถามบ่าวหน่อยได้โดยตรงนะครับผม ส่งตรงหนาคอกเลยนะครับผม ราคาหนาคอกนะครับ เป็นควายสายพัฒนานะครับผม ลำตัวดีนะครับ ลำตัวใส่ได้อยู่นะครับผม มะพร้าวกับลูกใหญ่อยู่นะครับผม ตัวนี้ก็ แม่ลูกคู่นี้นะครับ บ่าวหน่อยเปิดไว้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองนะครับผม เจ็ดหมื่นสองนะครับ เกษตรกรท่านใดนะครับ สนใจก็โทรสอบถามบ่าวหน่อยได้นะครับผม ราคาก็ ส่งค่ารถค่าล่าเหมือนเดิมนะครับผม ต่อรองกันได้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ
บอกเขาบอกว่าร้อยสามสิบหก